อัฐดีบุก ช้างเล็ก รอสี่ หายาก ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก สวัสดีครับผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและ จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี พบกันวันนี้เป็นคลิปวิดีโอปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญ วันนี้เดี๋ยวประกาศรับซื้อเหรียญอ สมัยรัชกาลที่สี่กันนะฮะก็ไปพอดีปอปาไปออคล้ายๆว่าไปค้นพบค้นคว้าแล้วก็เออไปเจอ เอฟ ซี ฮะทั่วไปใช่ไหมเขามีข้อมูลของเหรียญนี้ไว้นะฮะก็เป็นเหรียญ อัฐดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่นะฮะ อัฐดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่ที่ปปาเคยประกาศรับซื้อไปใช่ไหมผ่านการใช้งานก็ราคาหลักสิบได้หลายสิบถ้าสวยขึ้นมาก็หลักร้อยนะฮะสองร้อย สามร้อยประมาณนี้นะฮะถ้าสวยจะจัดก็ว่ากันไปสี่ร้อยประมาณนี้แต่ราคาจะไม่ค่อยเกินนี้นะ เอฟ ซี สำหรับเหรียญอัฐดีบุกใช่ไหมที่ปปาประกาศรับซื้อมาส่วนใหญ่ก็จะ ได้สภาพ ผ่านการใช้งานเยอะ เอฟ ซี ฮะ ผ่านการใช้งานเยอะมากๆเลยสำหรับเหรียญอัฐ ดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่นะฮะ ที่ เอฟ ซี ส่งรูปตรวจสอบประมาณประเมินราคาแล้วก็ส่งมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะฮะค่อนข้างจะ โอ้โหแบบขอบทั้งด้านหลังด้านหน้าด้านหน้าด้านหลังนี่ค่อนข้างจะทรุดหมดเลยนะฮะขอบบินเอยผุกร่อนเอยประมาณเนี้ยนะฮะก็มีแต่สภาพไม่ค่อยดีนะราคาก็จะไม่ค่อยแพงนะฮะ สำหรับเหรียญอัด เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่ด้านหน้าพระมหามงกุฎประมาณนี้เลย เอฟ ซี ส่วนด้านหลังก็เป็น รู้สึกว่าจะเป็น พระแสงจักรประมาณนั้นเลยนะฮะ เอฟ ซี โอเคเนาะที่ผ่านมาฮะปาปารับซื้อ หลัก สิบถึงหลักร้อยจะกี่ร้อยเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าราคาสูงสุดเนี่ย เอฟ ซี ฮะสวยๆอย่างเงี้ยรับซื้อไม่เกิน สามสี่ร้อย นะฮะเป็นเหรียญปกติธรรมดา โอเคเนาะแต่ว่าพอดี เอฟ ซี ฮะปาปาไปค้นพบนะฮะ ข้อมูลของเหรียญเหรียญนี้ ที่บอกว่า มีอยู่บล็อกหนึ่งนะฮะที่บอกว่าหายากที่จริงแล้ว เอฟ ซี เหรียญเหรียญอัฐดีบุกเนี่ย ก็ดูไปดูมาใช่ไหมตามวงการนะฮะตามข้อมูลเนี่ย ก็ดูแล้วเหมือนจะมีสองบล็อกนะฮะด้านหลังน่าจะมีสองบล็อก ก็มีบล็อกหนึ่งที่บล็อกปกติธรรมดาฮะที่ปปารับซื้อหลักสิบถึงหลักร้อยจะกี่ร้อยละสองร้อยสามร้อยประมาณเนี้ยที่ได้มานะฮะนะอืมแต่มีอยู่บล็อกหนึ่ง เอฟ ซี ฮะ ปปาไปค้นพบข้อมูลไปไปค้นพบข้อมูลก็มีการ เล่นหากันค่อนข้างจะ สูงกว่า ปกติธรรมดานะฮะ จะเป็น บล็อกแบบไหน เอฟ ซี ฮะดูเพียงด้านหลังเท่านั้นดีไม่ดีฮะจากที่ปอปาเคยรับซื้อเหรียญละ สองร้อย สามร้อย ใช่ไหมดีไม่ดีท่านอาจจะขายได้ถึงหกร้อยบาทกันเลยทีเดียว เอฟ ซี เดี๋ยวเราเข้ารายการดูเหรียญบล็อกหายากกันเลยตรงนี้สามเหรียญเนี่ยจะมีบล็อกหายากอยู่เหรียญหนึ่งนะฮะเดี๋ยวปอปาพาไปดู เหรียญที่มีราคาขยับขึ้นอีกนิดหนึ่ง ก่อนเข้ารายการ เอฟ ซี ฮะฝากทุกคนทุกท่านเลยเนาะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของปอปาไว้นะฮะ เวลาปอปาเผยแพร่คลิปวิดีโอประกาศรับซื้อเหรียญหรือว่าปอปามาขายเหรียญเนี่ยคลิปวิดีโอจะได้ไปแจ้งเตือนที่ท่านนะฮะกดติดตามช่องของปอปาไว้ โอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะ เหรียญแรกเป็นบล็อกปกติธรรมดาฮะ ง่ายๆเลยดูแค่ด้านหลังก็พอเนาะจะได้ไม่เสียเวลามากไปนักนะฮะ เอฟ ซี เอาสองเหรียญเลยดีกว่าเป็นบล็อกปกติธรรมดาฮะดูแค่ด้านหลังเป็นพอเลยนะ บล็อกปกติธรรมดา เอฟ ซี ฮะ ก็คือ ดูแค่ด้านหลังฮะดูที่ รูปช้างนะฮะเราจะเห็นว่า ช้างที่ยืนอยู่กลางกงจักรเนี่ยนะฮะ เขาเรียกกันว่าบล็อกปกติธรรมดานะฮะ เป็นยังไงเนี่ยก็คือหาง่ายกว่าว่างั้นเถอะนะสำหรับช้างสองตัวที่ยืนอยู่ช้างสองเชือกสองตัวที่ยืนอยู่ในกงจักรนะฮะ เอฟ ซี ก็เป็นช้างปกติธรรมดาฮะ อ่ะ เอฟ ซี เห็นนะเขาเรียกว่าช้างใหญ่ นะ <coughs> ฮะ ช้างใหญ่ทั้งสองเลยเห็นไหม เอฟ ซี นะฮะก็เหรียญเหรียญนี้ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ใช่ไหมแต่เหรียญนี้คมชัดกว่าแต่ว่า ดูแล้วเป็นรูปแบบของบล็อกช้างใหญ่นะฮะประมาณนี้แหละนะ บล็อกช้างใหญ่ถือว่าเป็นบล็อกปกติธรรมดา เอฟ ซี ฮะอย่างที่ปาปาบอกไปใช่ไหมเอ่ยที่รับซื้อกันก็ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาบล็อกแบบนี้เสียราคารับซื้อนะฮะก็ผ่านการใช้งานมากๆก็จะอยู่ที่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าหากว่าสมบูรณ์แบบคามือปาปาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละสองร้อย สามร้อยนะฮะสองร้อย สามร้อยเท่านั้นเอง แต่ เอฟ ซี ฮะเรามาดูอีกบล็อกหนึ่ง มาดูกันนะฮะ เดี๋ยวปาปาเปรียบเทียบให้ดู พอดีปาปาได้ข้อมูลมาพอดีปาปามีเหรียญด้วยมาดูเหรียญนี้กัน เอฟ ซี ฮะ เหรียญเนี้ย ต้องบอกเลยว่าข้อมูลเป็นบล็อกหายาก นี่เลย เอฟ ซี ฮะนะ นี่คือเหรียญอัฐดีบุกบล็อกหายากช้างเล็กนะฮะ เอฟ ซี เป็นบล็อกช้างเล็กนะก็คือข้อมูลเขาทำมาใช่ไหมเออปะปาก็ไปสืบเสาะพยายามจะไปหา อ๋อข้อมูลของเหรียญชนิดราคาเดียวกันใช่ไหมแต่ว่าเออมีอะไรที่แปลกๆออกมานะจะได้มาทำการซื้อและขายนะฮะในช่องของปอปา พอดีปอปาได้มาเหรียญหนึ่งนะฮะก็เป็นรูปแบบของด้านหลัง เอฟ ซี เป็นบล็อกช้างเล็ก ให้ เอฟ ซี สังเกตดูนะฮะ ถ้าใครมีแบบนี้ ถ้าสวยสมบูรณ์ด้านหน้าด้านหลังนะ เอฟ ซี นะสวยสมบูรณ์ด้านหน้าด้านหลังสำหรับบล็อกช้างเล็กอุ้ยแมลง เอฟ ซี ปะป่าตัดต่อคลิปวิดีโอตอนคืนนะฮะปะป่าอยู่ติดกับป่ากับแม่น้ำเลยบ้านปะป่านะฮะ กลับเข้ารายการถ้าเป็นบล็อกช้างเล็ก เอฟ ซี แบบนี้ <coughs> ให้ เอฟ ซี ลองสังเกตดูนะฮะ ถ้าเป็นบล็อกช้างเล็กแบบนี้ ผ่านการใช้งานสมบูรณ์ฮะ ปะป่ารับซื้อนะฮะจากเหรียญปกติธรรมดาใช่ไหมสามร้อยอย่างเงี้ย นะฮะถ้าเป็นช้างใหญ่สมบูรณ์ฮะสมบูรณ์แบบเนี้ยเหรียญละสามร้อยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเหรียญช้างเล็กแบบนี้ ปะปารับซื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณเหรียญละห้าถึงหกร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะฮะก็ลองไปตรวจสอบดูคราวนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดู เอฟ ซี มาดูว่าช้างเล็กช้างใหญ่ฮะจริงไหมแตกต่างกันยังไงเนาะก็ มีความแตกต่างกัน เอฟ ซี นะก็แตกต่างกันจริงๆระหว่างช้างเล็กและช้างใหญ่ เอฟ ซี พอจะมองออกไหมฮะ นะพอจะมองออกไหมเอ่ย ก็ บล็อกหาง่ายจะอยู่ฝั่งนี้บล็อกหายากจะอยู่เหรียญนี้ อ่ะเดี๋ยวปาลองลองส่องกล้องให้ดูนะฮะส่องกล้องให้ดู บล็อกช้างเล็กลองสังเกตดูนะ เอฟ ซี ฮะ อ่ะให้ เอฟ ซี ลองสังเกตดูนะฮะทั้งสองเหรียญนี้ รูปช้างเขาจะแตกต่างกันนะฮะ ถ้าเป็นบล็อกช้างเล็กเนี่ย เขาจะมีขนาดอของตัวช้างนะ เอฟ ซี จะเล็กกว่านะฮะสำหรับเหรียญนี้ นะให้ดูแบบชัดๆแบบนี้ได้เอ่ยได้ไหม เอฟ ซี ได้จะได้อยู่เนาะนะฮะลองดูที่ตัวช้างนะฮะเขาจะเป็นช้างเล็กนะเออฝั่งเนี้ย แต่สำหรับเหรียญนี้จะเป็นช้างใหญ่ นะฮะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยอสำหรับลำตัวของช้างนะฮะตัวของช้าง ลองสังเกตดูนะฮะเหรียญนี้เป็นช้างใหญ่ ส่วนเหรียญที่ถัดด้านหน้า เอฟ ซี จะเป็นช้างเล็กเหรียญนี้ค่อนข้างจะไม่คมชัดเท่าไหร่ใช่ไหมเอ่ยเพราะว่าแสงสว่างไม่ค่อยเพียงพอด้วย เอาง่ายๆฮะใครสังเกตเป็นนะฮะ สำหรับเหรียญอัฐดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่นะฮะถ้าสังเกตเห็นเป็นช้างเล็ก ท่านท่านจะขายได้ราคาเพิ่มขึ้นอีกร่วมเกือบเท่าตัวหนึ่งเลยหรือว่าเท่าตัวเลยฮะนะ ก็เดี๋ยวปาลองส่องกล้องเล็กให้ดูเนาะวางไว้มือนี้ก่อนนะ เอฟ ซี ปาจะส่องกล้องมือขวานะฮะ ลองลองดูก่อนเนาะ ลองสังเกตดู เอฟ ซี นะช้างเล็กจะแจ่มไหมเอ่ย เอฟ ซี จะแจ่มไหมมองไม่เห็นเลยเนาะนะฮะภาพมัวไปหมดเลย นะอืม มองไม่เห็น เอฟ ซี เนาะดูอย่างเดิมดีกว่านะดูอย่างเดิมกันดีกว่านะระหว่างช้างเล็กแล้วก็ช้างใหญ่ ปอปาว่าสังเกตดูไม่ยากนะ เอฟ ซี ลองไปสังเกตดูนะระหว่างช้างเล็ก แล้วก็ช้างใหญ่นะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเห็นไหมเอ่ยนะก็คือถ้าเป็นช้างเล็กจริงๆฮะจุดหนึ่งให้ดูนะฮะ ลองสังเกตดูว่างาช้างเนี่ย จะวิ่งชนกรอบนะงาช้างนี่ชนกรอบนะ ชนขอบเลยเห็นไหมฮะเหรียญเนี้ย อ่ะลองสังเกตดูนะฮะงาช้างนี่เขาจะชนขอบเลย เห็นไหมฮะ จะเห็นงาช้างแบบชัดเจนปอปาไม่มั่นใจว่าจะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญหรือเปล่า ง่ายๆเลยต้องตรวจสอบกันเนาะก็ลองสังเกตดูฮะถ้าเป็นช้างเล็กฮะใกล้เคียงก็คือลองสังเกตดูที่งาช้างนะเขาจะวิ่งชนขอบเห็นไหม ขอบกลมๆรอบช้างอะนะ แต่ถ้าเป็นช้างใหญ่ฮะเหมือนคล้ายๆว่างาช้างนี่จะสั้นลงนะขอบจะไม่วิ่งอองาช้างจะไม่วิ่งชนขอบนะ ลองสังเกตดูแต่ที่แน่ๆฮะลำตัวของช้างก็จะแตกต่างกันนะฮะ พอดีปอปาได้มาเหรียญหนึ่งพอดีไปค้นค้นพบข้อมูลด้วยนะฮะ ปอปาก็เลยมาทำเป็นคลิปประกาศรับซื้อ ลองสังเกตดูเนาะใครที่ มีเหรียญออัด เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่แบบนี้ เอฟ ซี ก็ลองสังเกตดูแค่ด้านหลังนะ ลองสังเกตดูเพียงด้านหลังถ้าเป็นช้างเล็ก เอฟ ซี ฮะลองสังเกตดูฮะ ให้สงสัยเลยว่าถ้าเป็นช้างเล็กแล้วก็ลองสังเกตดูที่งาช้างนะปอปาก็ไม่มั่นใจว่าถ้าช้างเล็กทุกตัวเนี่ยงาช้างจะชนขอบหมดไหมแต่ช้างเล็กเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะ ที่แน่เลยงาช้างนี่ชนขอบเลยนะฮะงาช้างชนขอบเลย เป็นช้างเล็กนะฮะถ้าเป็นช้างใหญ่เนี่ยงาช้างก็จะสั้นๆ นะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องดูควบคู่นะระหว่างงาช้างแล้วก็ตัวช้างด้วยนะฮะหลักๆก็ลองดูที่ตัวช้างนะฮะ หรือดูที่งาช้าง โอเคเนาะคลิปนี้มาประกาศรับซื้อเหรียญอัฐดีบุกช้างเล็กช้างใหญ่นะ เอฟ ซี ใครมีก็ ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาดู ก็ง่ายๆเลย เอฟ ซี ครับถ้าเป็นอัฐดีบุกเนี่ยปอปารับซื้อ ไม่ว่าจะเป็นช้างเล็กหรือว่าช้างใหญ่ลองไปสำรวจดูนะถ้าเป็นช้างเล็กช้างใหญ่ทั้งสองเหรียญนี้สมมุตินะสภาพเนี่ยสมบูรณ์นะฮะสมบูรณ์จัดๆจริงๆแบบเหรียญนี้นะฮะถ้าสมบูรณ์จัดๆจริงๆแบบเหรียญนี้นะฮะ เหรียญนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยเห็นไหม เอฟ ซี ถ้าสมบูรณ์ระดับนี้นะถ้าเป็นช้างเล็กเนี่ยปอปารับซื้อ ห้าถึงหกร้อย แต่ถ้าเป็นช้างใหญ่เนี่ยปอปารับซื้อนะ อยู่ที่ประมาณเหรียญละ สองถึงสามร้อย บาทเท่านั้นเอง นะฮะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเหรียญอัฐดีบุกเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีต้นตำนานนะนะต้นตำนานแบบนั้นแบบนี้แต่ว่า อืมคือเขายังไม่ได้รับความนิยมณปัจจุบันวันนี้นะฮะยังไม่ได้รับความนิยมสูงสุดณปัจจุบันวันนี้นะเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดจริงๆเนี่ยก็คือเหรียญที่ อ๋อ ตลาดเหรียญยอมรับนะทางด้านราคาแล้วก็ความนิยมของนักสะสมนี่ทั่วไปเลยนะฮะก็แต่สำหรับเหรียญอัฐดีบุกถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญโบราณก็ตามแต่ความนิยม นะฮะณตลาดวันนี้วันนี้ยังไม่สูงสุด เราจะเห็นว่าตลาดเหรียญเนี่ยยังไม่ค่อยประกาศรับซื้อมีการเล่นหากันอย่างช่องของปารับมาเนี่ยเหรียญโบราณเหรียญอัฐดีบุกรัชกาลที่สี่เนี่ยปอปาก็ต้องมาทำ ทำรายการนะฮะส่งต่อให้กับนักสะสมที่เขาชอบจริงๆอยากจะเก็บเหรียญสะสมเอ่อเหรียญโบราณจริงๆนะฮะเพราะเขาต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมที่สุดฉะนั้นราคาจะตั้งซื้อขายแพงที่สุดไม่ได้นะฮะเพราะว่านักสะสมยังไม่นิยมที่สุดทั่วราชอาณาจักรเหรียญนึกออกไหมฮะเนาะตลาดเหรียญเขายังไม่นิยมที่สุดนะแตกต่างจากเหรียญที่ได้รับความนิยมที่สุด จะขายง่าย นะฮะแต่สำหรับเหรียญนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญโบราณก็ตามแต่นักสะสม ยังไม่นิยมที่สุดในตลาดเหรียญบ้านเราณปัจจุบันวันนี้เข้าใจตรงกันนะฮะอืมต้องเข้าใจตรงกันราคาก็อยู่ประมาณแบบนี้ก่อนต้องบอกเลยฮะไม่ว่าจะเป็นช้างเล็กช้างใหญ่ฮะถ้าหากผุก่อนมากๆขอบล้มหายผุก่อนบินไปเลยเนี่ยอย่างนั้นซื้อกันได้แค่หลักสิบเท่านั้นเอง เอฟ ซี จะกี่สิบนะฮะเหรียญที่อัฐดีบุกเนี่ยจะขายได้ราคาหลักร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยเนี่ยต้องเป็นเหรียญที่สภาพสมบูรณ์นะถ้าใคร คิดว่าราคานี้ราคานี้ส่งขายได้ก็สามารถติดต่อมาใครที่เสียดายก็เก็บไว้ก่อนนะฮะปอปาย้ำเลยนะว่าเหรียญโบราณที่มีตำนานราคาสูงสุดจริงๆเนี่ย ที่จะขายได้นะมีช่องรับ YouTube รับซื้อด้วยเนี่ยก็ต้องเป็นเหรียญขายได้ราคาแพงที่ตลาดเหรียญเขานิยมในช่วงนี้ด้วยนะฮะบางทีเราต้องแยกออกจากราคาในอดีตที่ทำทำไว้ค่อนข้างสูงใช่ไหมนะแต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาไม่นิยมที่สุดฉะนั้นปอปาเองก็รับซื้อราคาแพงที่สุดไม่ได้เช่นเดียวกัน โอเคเนาะหากใครคิดว่าราคานี้ส่งขายได้ก็สามารถติดต่อช่องของปอปามานะฮะสำหรับเหรียญอัฐดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่ฮะ ในรูปแบบบล็อกช้างเล็ก งาทะลุขอบ แล้วก็รูปแบบบล็อกช้างใหญ่ปกติธรรมดา ใครสงสัยอะไรยังไงก็สามารถ รีวิวรีคลิปกลับไปดูอีกรอบนะฮะหรือไม่ก็ ติดต่อช่องของปอปามานะ เอฟ ซี เนาะประมาณนี้แหละอ่ะ ช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี ปอปาให้ดูแบบนี้เลยนะเพราะว่าคือยังไงล่ะอ่าปอปาอัปโหลดคลิปวิดีโอเนี่ยถ่ายทำทางหลังบ้าน YouTube นะฮะปอปายังแบบคล้ายๆว่าเอ่อไม่เหมือนแอปต่างๆฮะเราจะให้รูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อเนี่ยขึ้นอยู่ใต้คลิปวิดีโอไม่ได้นะฮะแต่ตัดต่อหลังบ้าน YouTube เนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วกว่านะฮะตัดต่อเสร็จปั๊บเนี่ยเราสามารถที่จะอัปโหลดคลิปวิดีโอแล้วไปตั้งเวลาได้เลยนะก็เป็นเวลาที่ประหยัดฉะนั้นปอปาก็เลยเลือกที่จะ อัปโหลดคลิปวิดีโอทางหลังบ้าน YouTube แทนนะฮะเพราะปาปายังไม่มีบุคลากรเยอะทำเอง เอฟ ซี ทำเองทั้งหมดเลยนะฮะก็ ต้องใช้เวลาที่จำกัดนิดหนึ่งเพราะต้องไปดูเอาเวลาไปทำงานอื่นจุดจุดอื่นด้วยตรวจสอบเหรียญเอ่ยประมาณนี้นะฮะ ใครมีก็ติดต่อมาไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะฮะ ก็สามารถเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญของท่านตรวจสอบประเมินราคากันโอเคเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อน เอฟ ซี ใครที่มีเหรียญอัฐดีบุกครับไม่ว่าจะเป็นสภาพผ่านการใช้งานมากใช้งานน้อยหรือเป็นช้างเล็กช้างใหญ่นะฮะก็ ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันปะปาแจ้งให้ทราบแล้วว่าเหรียญอัฐดีบุกนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญโบราณราคาที่อดีตนะฮะราคาอดีตที่ทำไว้ค่อนข้างสูงนะเหรียญอย่างเหรียญช้างเล็กเนี่ยนะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า นั่นคือราคาสมัยก่อนนะฮะแต่เหรียญนี้ยังไม่ได้รับความนิยมที่สุดปอปาจะประกาศรับซื้อราคาสูงไม่ได้นะฮะไม่ใช่ได้รับความนิยมที่สุดในยุคปัจจุบันวันนี้ราคาเนี่ย รอเราต้องรอให้นักสะสมเนี่ยที่ซื้อเหรียญทั่วทั่ว รอบตลาดเหรียญเนี่ยเขาเขานิยมกันก่อนนะในปัจจุบันนี้เราก็ต้องซื้อขายกันในราคาที่ drop กว่าราคาตามเว็บไซต์ต่างๆด้วยฉะนั้นก็เข้าใจตรงกันเนาะไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะฮะคลิปนี้สวัสดีครับ